สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดกันนะคะ ที่ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ หลังมีข้อตกลงหยุดยิง เราจะมาดูข้อมูลล่าสุดกันค่ะว่ามันบอกอะไรเราบ้าง
ครับผม
คือประเด็นหลักๆเลยเนี่ย แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อสถานการณ์มันก็ยังดูตึงเครียดอยู่เลย มีรายงานว่ายังมีการละเมิดข้อตกลง มีการปะทะกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ตรงนี้น่าสนใจมาก เรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ คือถ้ามองภาพรวมเนี่ยเอ่อหลาย ๆ พื้นที่มันก็ดูสงบลงจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ข้อตกลงเริ่มมีผลตอนเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด แต่ว่าพอมาวันที่ สามสิบ เนี่ยแหละครับ มันมีรายงานที่เอ่อทำให้เราต้องกลับมากังวลกันอีกรอบ
มีรายงานอะไรที่ว่าน่ากังวลเหรอคะ
ก็ทางกองทัพไทยเขาออกแถลงการณ์เลยนะครับ ประณามทางกัมพูชาเลยว่า มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง คือมีการยิงอาวุธ มีการประทะเข้ามาในฝั่งไทยอีกแล้ว ในหลายจุดเลยครับ อย่างเช่น ช่องอาโนมาภูมะเขือ แล้วก็แถวๆผามออีแดงพระวิหารด้วย
อืม เร็วขนาดนี้ เอ่อ มันสะท้อนอะไรคะ
ครับ จุดนี้จริง ๆ น่าสนใจมากนะครับ คือการที่มันเกิดขึ้นแทบจะทันทีเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นเอ่อความเปราะบางของสถานการณ์เลย มันเปราะบางมากจริง ๆ แล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนเลยว่า การสร้างสันติภาพระยะยาวเนี่ยมันมีความท้าทายรออยู่เยอะมาก คือมันเหมือนกับว่าความไม่ไว้ใจกัน มันยังฝังลึกอยู่มากๆครับ
ค่ะ ซึ่งทางฝั่งไทยเองก็คงไม่ได้นิ่งเฉยใช่ไหมคะ มีการตอบโต้ยังไงบ้าง
ครับ ฝ่ายไทยก็ตอบโต้ไปตามระดับภัยคุกคามนะครับ เพื่อปกป้องอธิปไตยแล้วก็ประชาชน แล้วก็ยังเฝ้าระวังเข้มข้นอยู่ โดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองเนี่ยยังคงจับตาดูเอ่อระบบจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ของกัมพูชา
อ๋อ ที่มีข่าวว่าอยู่แถวสนามบินสำโรงเหรอคะ
ใช่ครับ ที่จังหวัดอุดรมีชัย ระบบนี้น่ากลัวนะครับ เพราะมันยิงได้ไกลแล้วก็อานุภาพสูง การเฝ้าระวังเลยสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วก็นอกจากการทหารโดยตรงแล้วเนี่ยยังมีการเตือนเรื่องภัยคุกคามไตไซเบอร์ด้วย แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยเป็นสายลับชาวกัมพูชาที่จันทบุรีด้วยครับ
โห มีเรื่องสายลับด้วยเหรอคะ
ครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจับตาเพราะว่าข้อกล่าวหาคือ เขาเกี่ยวข้องกับการสอดแนมข้อมูลทหาร แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงการชี้เป้า ที่ทำให้พลเรือนไทยเสียชีวิตก่อนหน้านี้ด้วย การจับกุมครั้งนี้มันยิ่งแบบว่า ตอกย้ำบรรยากาศความไม่ไว้ใจเข้าไปอีก
ฟังดูสถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ แล้วถ้ามองภาพรวมความเสียหายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เนี่ย มันเอ่อหนักหนาแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
ตัวเลขล่าสุดที่รวบรวมถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ก็น่าเป็นห่วงมากครับ คือพลเรือนไทยเสียชีวิตสะสมไปแล้ว สิบสี่ ราย บาดเจ็บอีก ห้าสิบสอง รายนะครับ ซึ่งก็มีทั้งอาการสาหัส ปานกลางแล้วก็เล็กน้อย
ค่ะ
ส่วนทหารไทยเสียชีวิตสะสม สิบเอ็ด นาย บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก นาย
อืม
ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องคนเจ็บคนตายนะครับ แต่ยังรวมถึงพวกโครงสร้างพื้นฐาน อย่างโรงพยาบาลชายแดนเนี่ย สิบสอง แห่งได้รับผลกระทบ ต้องปิดบริการชั่วคราวไปถึง สิบเอ็ด แห่ง
โหกระทบเยอะมากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ประชาชนที่ต้องอพยพหนีภัยเนี่ย รวมๆแล้วทั้งสองฝั่งก็น่าจะราวๆ สองแสนเจ็ดหมื่น ถึง สามแสน คนได้ครับ
โอ้โห ตัวเลขเยอะมากค่ะ และในขณะที่สถานการณ์ภาคพื้นมันยังเป็นแบบนี้ ทางการทูตล่ะคะ มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ครับ ทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้ยื่นหนังสือประท้วงไปแล้วนะครับ อย่างเป็นทางการเลย เรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็มีแผนจะสื่อสารเรื่องนี้กับเอ่อประชาคมระหว่างประเทศด้วย เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของไทยครับ
แล้วการพูดคุยในระดับปฏิบัติงานล่ะคะ อย่างระดับผู้บัญชาการ มีความคืบหน้าบ้างไหม
มีครับ มีการวางแผนกันอยู่ว่าจะจัดประชุมอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างผู้บัญชาการระดับภาคนะครับ คือแม่ทัพภาคที่ หนึ่ง และ สอง ของไทย กับแม่ทัพภาคที่ สี่ และ ห้า ของกัมพูชา ซึ่งเป็นคนที่คุมกำลังในพื้นที่โดยตรง
อ๋อ ค่ะ
การพูดคุยกันของพวกเขาเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นบททดสอบสำคัญเลยว่า จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้จริงไหม จะนำไปสู่การยุติการละเมิดข้อตกลงได้หรือเปล่า ท่ามกลางบรรยากาศที่ยังเอ่อระแวงกันอยู่แบบนี้
อืม ก็น่าติดตามนะคะ ขณะเดียวกันในบ้านเราเองก็มีข้อเสนอออกมาอย่างพรรคพลังประชารัฐก็เสนอให้รัฐบาล แบบยืนหยัดเรื่องอธิปไตยให้เข้มแข็งไปเลย แล้วก็มีไอเดียเสนอให้สร้างกำแพงคอนกรีตถาวรในจุดเสี่ยงด้วย
ครับ อันนั้นก็เป็นข้อเสนอหนึ่ง
ส่วนกองทัพเองนอกจากจะต้องรับมือสถานการณ์จริงแล้วก็ยังต้องเอ่อเหมือนทำสงครามข้อมูลข่าวสารควบคู่ไปด้วยใช่ไหมคะ คอยชี้แจงข้อเท็จจริงตอบโต้ข้อมูลที่อาจจะบิดเบือนมาจากอีกฝั่ง
ใช่เลยครับ สงครามข้อมูลหรือ ไอ โอ เนี่ย มันเป็นอีกมิติที่สำคัญมากในความขัดแย้งยุคนี้เลยครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะตอนนี้ถ้าให้มองภาพรวมทั้งหมดสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงอยู่บนกระดาษนะครับ แต่สถานการณ์จริงณวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเนี่ย บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา มันยังคงเต็มไปด้วยความเปราะบางแล้วก็ความน่ากังวลอยู่มาก การละเมิดข้อตกลงที่ฝ่ายไทยรายงานออกมาเนี่ย มันเป็นความท้าทายใหญ่หลวงจริง ๆ ครับ ต่อความหวังที่เราอยากจะเห็นสันติภาพเกิดขึ้น
ค่ะ ฟังดูแล้วก็ยังไม่น่าไว้วางใจเลยนะคะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราต้องคิดต่อบ้างคะ
ครับผมว่าคำถามใหญ่ที่ตามมาเลยก็คือว่า เมื่อการละเมิดข้อตกลงมันเกิดขึ้นเร็วขนาดเนี้ยแล้วความไม่ไว้วางใจมันก็ดูจะชัดเจนมาก ทั้งจากการกล่าวหากันการเฝ้าระวังภัยคุกคามต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องอาวุธ เรื่องสายลับ หรือแม้แต่สงครามข้อมูล แล้วทีนี้การสร้างความไว้วางใจ ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ของการเจรจาเพื่อลดความตึงเครียดจริง ๆ อย่างการประชุมระดับแม่ทัพภาคที่วางแผนกันไว้นะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง หรือมันต้องอาศัยปัจจัยอะไรเข้ามาช่วยเสริมอีก เพื่อให้การพูดคุยกันมันมีความหมาย แล้วก็นำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืนได้จริง ๆ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่เอ่อเราคงต้องติดตามและขบคิดกันต่อไปครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์วันนี้ค่ะ
ยินดีครับ